แห่ดูสองแสนครั้ง พระเอกดังโผล่เซอร์ไพรส์เบลล่า คู่นี้สนิทกันสุดๆ เคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วหนึ่งเรื่องสำหรับคู่พระนางชื่อดังอย่างเบลล่ารานีและป้องณวัฒน์ในละครเพลิงบุญ ออนแอร์ทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และล่าสุดเบลล่ากับป้องได้เจอกันอีกครั้ง เมื่อฝ่ายชายได้เดินทางมาที่ร้านขนมเปิดใหม่ของเบลล่ามาแสดงความยินดีกับน้องสาว แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นกันหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับมากมาย เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ และอยากเห็นละครที่ทั้งคู่แสดงด้วยกันอีก เอาเป็นว่ามารอรุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะโคจรมาเจอกันอีกหรือไม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ